สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องมินเนี่ยนของเกม Final Fantasy สิบสี่ กันนะครับ มินเนี่ยนที่ผมจะนำเสนอวันนี้เป็นมินเนี่ยนที่ผมมีอยู่แล้วณปัจจุบันนะ และผมจะไล่เป็นตัวๆไปครับว่าได้จากที่ไหนบ้าง วันนี้ผมขอ สิบสอง ตัวแรกก่อนนะครับ มาดูกันที่ตัวที่หนึ่ง เจ้านี่ชื่อว่าเววัตแฮชริงนะ ถึงแม้ว่าเจ้าสัตว์ปีกกำพร้านี่จะพลัดพรากจากพ่อแม่ของมัน ไม่ทันที่มันจะได้กระพริบตา มันจะบันทึกความทรงจำแรก ตอนออกจากไข่ได้เป็นอย่างดี เหล่าโจโกโปะจะเข้าใจไปว่าสิ่งแรกที่มันเห็นคือพ่อแม่ของมัน และนั่นก็เป็นคุณ ซื้อได้จาก อ่า เอ็น พี ซี แบนโกซันโกในลิมซ่านะฮะ หรือไม่ก็ อ่า เอ็น พี ซี โลเลชในอุนดา หรือ ไมเซนต้านะในเมืองกิตาเนีย โอเคครับ มาต่อกันที่ตัวที่สองกันเลย มีชื่อว่า Storm Hatchling นะ ถูกเลี้ยงดูโดยพลทหารแห่งกองทัพมาลสตอม จากไข่ที่ถูกทิ้งในคอกของกองทัพ ที่เขาประจำการเป็นภารโรงอยู่ ลูกนกที่น่ารักน่าชังนี่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่สำหรับกองทัพหลวงมาลสตอมอันเกรียงไกร ซื้อได้จากแกนคอมพานีแห่งมาลสตอมนะครับ โดยใช้ซีล สองหมื่น ซีลแรก ตัวที่สามครับ มันชื่อว่า Black Chocobo Chick นะ มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีคนค้นพบว่าเราสามารถบินไปบนท้องฟ้าได้อย่างสมบูรณ์แล้ว หรือว่าจะเป็นพวกมัน ลูกโจโกโปที่น่าสงสารนี่เคยสีเหลืองอร่ามอย่างกับรวงข้าวโพดชั้นดี ก่อนที่วันหนึ่ง มีคนที่แต่งตัวด้วยเครื่องเงินอาราอาราม สาดหมึกใส่มันเสียชุ่มทั้งตัว ถึงแม้ผู้ดูแลคอกโชโกโปะจะทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไข แต่ก็ไม่มีทางใดเลยที่จะล้างหมึกนั้นได้ และนั่นเป็นเหตุให้สายพันธุ์โจโกโปะสีดำ ถือกำเนิดขึ้นบนโลกแห่งนี้ ได้จาก อ่า เราจ่ายค่ารายเดือนครบสองเดือนนะ นี่คือค่ารายเดือนของตัวเกมเลย ตัวที่สี่กันเลยฮะ ตัวนี้ชื่อ Princely Hatchling นะ สายพันธุ์ชั้นดีที่สืบทอดเชื้อสายตระกูล เวลเลนตีแห่งตำนาน นกขุนนางแห่งอิชการ์ดนี่ เฝ้าตามหาคนที่จะขึ้นขี่มันในอนาคต ผู้ซึ่งจะไม่ทำให้ตระกูลของมันต้องมลทิน ได้จาก Achievement Leaving a Good Impression สอง นะ เป็น Achievement ที่ต้องได้ Combination เนี่ยครบ ห้าสิบ แต้มนะ ซึ่งต้องไป ที่ เอ็น พี ซี ของโจนาทัสที่กิตเนียเก่าด้วยนะ ในการแลกของรางวัลที่เป็น Achievement ตัวที่ห้าชื่อว่ามิดการ์ดซอมนะครับ บิดาแห่งเหล่ามังกรเทพรักษ์แห่งทะเลสาบหายนะแห่งกองทหารที่สิบสี่ มันยากที่จะเชื่อว่า มังกรยักษ์นี่จะจำแลงเป็นสิ่งเล็กๆ ความสูงไม่ถึงยามได้เช่นนี้ ท่านให้คำมั่นว่าจะสิงอยู่กับเราจนกว่าเขาจะได้ร่างใหม่ มินฟิเลียได้กล่าวไว้ว่ามิสการ์ดซอม เคยเป็นราชาแห่งราชาที่ปกครองแผ่นดินมาหลายศตวรรษก่อนเขาตาย อากับกริยาพิเศษของมันก็คือ สามารถที่จะเกาะนิ่งๆอยู่ที่ไหล่เราได้ด้วยนะ ก็ได้จากอตอนจบ quest หลัก The Rising Chorus นะฮะ ที่ปลดล็อก dungeon The Keeper of the Lake นะฮะ ก็เป็นตัวสุดท้ายที่เป็นมิกาซอมตัวใหญ่ๆนะ เหมือนเป็นวิญญาณมิกาซอมนะครับ ที่มีมังซอมังกรสองตัวเล็กข้างๆ แล้วก็ต้องรีบ ทำลายไอ้นะ ตัวที่เป็นบาเรียนะ ที่มันทำทั้งหน้าจอนะโอ้โหอันนั้น สุดยอด ต่อมาตัวที่หกนะเชอรี่บอม เพื่อที่จะรักษาความร้อนอันบริสุทธิ์ภายในแกนของมัน เจ้าเหล่าบอมต้องกินสารประกอบวัตถุไวไฟเกินขนาดนับ ไม่ว่าจะเป็นฟืนถ่านไม้ แร่เซรูเรียม คริสตัลแห่งไฟ และแม้แต่พริกไทยมังกร ได้จากแปนโกแซนโกในก็เหมือนกับ ตัวอะไรนะที่ผ่านมา เหมือนกับตัวเววาดแฮชลิงนะ ก็คือไปที่ เอ็น พี ซี ของเมืองทั้งสามเมืองนะครับ ริมซ่าอุนดากิตาเนียนะ ตัวที่เจ็ด Baby Behemoth นะครับ ท่านสามารถได้มันมาจากตลาดเซฟไฟอเวเนลในอุนดา ด้วยการแลกเปลี่ยนเหรียญกำมือหนึ่งกับรอยยิ้มอันพิมพ์ใจ มันเป็นสายพันธุ์อันล้ำค่าจากสัตว์อสูรในตำนานที่น่าเคลือบแคลง แม้ว่ามันจะแสดงอากัปกิริยาต่างๆได้เหมือนสัตว์อสูรเบฮิมอธดั้งเดิม มีผิวหนังสีม่วงอันมันขลับ และเขาคู่ที่เงาวับ แต่มันกลับร้องเสียงเหมือนหมูป่าถูกเชือด ได้จากการซื้อตัวเกมแบบ Collector's Edition นะ ก็คือแบบ Edition แบบนักสะสมนะ ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ หรือ เอ อาร์ อาร์ นะ มาดูตัวที่แปด Mobo Seedling นะ มันเป็นที่นิยมในหมู่พ่อค้าและขุนนางที่ร่ำรวยของอุนด้า ที่จะพกพามันเข้าไปในงานกาล่าดินเนอร์ที่เลิศหรูของพวกเขา ขนาดเปลือกขนมปังที่แข็งบนโต๊ะอาหาร อาจต้องซึมซับกลิ่นอันเหม็นอับเหมือนกลิ่นรองเท้าเน่าของมัน จนหลายคนต้องอาเจียน จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยที่พวกมันจะอิ่มเอมกับมื้ออาหารอันเลิศหรูนั้นเสียเอง ได้จากกล่องสมบัติในดันเจียนออลัมวอล ออลัมแวล ตรงทางออกห้องมินิบอสแรกอะฮะ แล้วก็ เดินไปสักพักหนึ่งนะ แต่ว่าอัตราการ drop ของมิเนียนตัวนี้จากกล่องสมบัติที่ว่าเนี่ยมันต่ำมากเลยครับ ตัวที่เก้าครับเบบี้บัน จากความเคลือบแคลงในเรื่องของผลข้างเคียง จากการสูดดมละอองที่เหล่าพวกฟันกัวปล่อยออกมา ตามบันทึกในสารานุกรมแห่งอีโอเซีย เล่มที่สาม ละอองของพวกฟันกัวนั้นส่งผลให้มีอาการหัวเราะไม่หยุด และเข้าครอบงำวิญญาณของคนที่สูดดมละอองนั่น และทำให้คนคนนั้นตกเป็นทาสที่ไร้จิตใจของมัน ได้จากการทำเฟสที่ชื่อว่า อ่า Lazy for You นะ ที่ East House นะ Nine Ivy นะ พิกัด ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า นะครับ แต่ก็ต้องทำเรตติ้งนะ ในการทำเฟสนี่ก็ต้องคือเราต้องทำผลงานให้ได้ระดับเหรียญทองนะครับ ถึงจะได้ ตัวมินิตัวนี้นะ ตัวที่สิบ ชิโกเอลาวา นะฮะ ชาวเชอร์เจียนจากเมืองที่ล่มสลายแห่งเกลมอร่า ได้ใช้ตัวเห็บหมัดเหล่านี้ ดูดเลือดผู้ป่วยเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดของพวกเขา จนกระทั่งมันรับเชื้อโรคจากผู้ป่วยนั้นแทน และแสดงอาการของโรคออกมาอย่างชัดเจน เพื่อบ่งบอกอาการของโรค ซึ่งเป็นการยับยั้งก่อนที่ผู้ป่วยจะมีอาการย่ำแย่ ได้จากการจบ quest ที่ชื่อว่า Occupational Hazards นะ จากยอนเน่ใน South Shout นะครับ ทางทิศตะวันตกของ Quarry Mill นะครับ ตัวที่สิบเอ็ดนะ White Eye Fawn เป็นเป้าหมายที่ง่ายของสัตว์กินเนื้อบนโลกอีโอเซีย เหล่าละมั่งจะใช้มันเป็นเหยื่อลวง พวกเขี้ยวคมนั้นแทน เพื่อให้พวกละมั่งเองได้อยู่รอด หนึ่งในความสามารถที่เลื่องลือของเจ้าตัวนี้คือวิ่งได้เลย หลังจากแรกคลอดไม่เพียงกี่นาที แต่โชคร้ายที่ทักษะแห่งสายพันธุ์มันนี้ไม่อาจช่วยชีวิตมันจากการถูกล่าได้เลย ซื้อจากอ่า เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า ออเรียนาใน วอลทานะ โดยใช้ Tombstone แรกนะ เป็น Poetic นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะสำหรับคลิปนี้นะ คือตัวที่ สิบสอง มีชื่อว่า Wolf Pup นะอันนี้ง่ายหน่อยครับ เป็นการทำ side quest ที่ชื่อว่า
Man Based Fiend นะครับ
นะใน Outport สายพันธุ์ชั้นดีจากหมาป่าทหารของกองทัพแห่งราชวงศ์กาลิง เจ้าลูกหมานี่ได้ถูกช่วยชีวิตก่อนที่จะถูกขย้ำทั้งร่างกายและจิตใจที่ซุกซนน่ารักน่าเอ็นดูของมัน มันจะตามคุณไปสุดขอบโลกจนกว่าตราบใดที่คุณขว้างขนมบิสกิตเทศกาลออกไป ก็พอหอมปากหอมคอสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เป็น N อ่าเป็นมินเนี่ยน สิบสอง ตัวแรกที่ผมได้มาณปัจจุบันนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย